การประเมินภายนอกเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศ โดยมีหน่วยงานหลักคือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสมสทำหน้าที่เป็นผู้ประเมิน ซึ่งการประเมินจะครอบคลุม สาม ด้านหลัก ได้แก่ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ สอง ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ สาม ด้านผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน โดยมีคณะกรรมการประเมินดังนี้ ดรสถาพรโพหวี ประธานกรรมการ คุณฐิติกันต์ จันเจียม กรรมการ ดรธัญธร ตันโน กรรมการและเลขานุการ สำหรับวิทยาลัยเทคนิคแพร่ โดยการนำของนายสมเกียรติ สถิต รองผู้อำนวยการวิทยาลัย รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ และคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน นักศึกษา ได้มีการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ ถือเป็นการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำรายงานประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ การจัดระบบเอกสารหลักฐาน และการสะท้อนผลการดำเนินงานตามบริบทของสถานศึกษา นอกจากนี้ เรายังให้ความสำคัญกับการนำเสนอ จุดเน้น และจุดเด่นของวิทยาลัย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาทักษะวิชาชีพของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านวิชาการนวัตกรรม และคุณธรรมจริยธรรม ในช่วงของการประเมิน คณะกรรมการได้ลงพื้นที่ เยี่ยมชมการเรียนการสอน ซักถามข้อมูล และให้ข้อเสนอแนะที่มีคุณค่ามากมาย ซึ่งทำให้เราได้เห็นจุดแข็งที่ชัดเจนของวิทยาลัย และในขณะเดียวกัน ก็ได้รับข้อเสนอแนะเชิงพัฒนา ที่จะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพในระยะยาว การประเมินภายนอกครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การตรวจสอบ แต่คือกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับผู้ประเมิน เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง และถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่น่าภาคภูมิใจของวิทยาลัยเทคนิคแพร่ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ จะก้าวสู่อนาคตด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนา และยกระดับการศึกษาสู่มาตรฐานสากล